นมแม่ห้ามแบ่งให้ลูกคนอื่นกินเด็ดขาด และอย่าเอานมแม่ของคนอื่นมาให้ลูกของตัวเองกินเด็ดขาด เพลงนี้ต้องเข้ามาแล้วนะคะ เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ใช่แล้วค่ะ อุปมาอุปไมยก็คือว่ากว่าเรานะคะเนาะจะได้น้ำนม1หยดออกมานะคะ ต้องผ่านกระบวนการนะคะนั่นก็คือเลือดในอกของเรากลั่นเอาน้ำนมนะคะที่ทรงคุณค่ามากที่สุดนะคะมาให้ลูกของเรากิน ดังนั้นนะคะเนาะมันก็คล้ายๆกับการที่เราให้ลูกเรานะคะ ไปกินนมของคุณแม่คนอื่นนะคะ ก็เหมือนเราเอาเลือดของคุณแม่คนนั้นนะคะ ให้ลูกของเรากินหรือถ้าเราเองนะคะ ใจบุญนะคะ อยากจะเอานมของตัวเองนะคะ ไปให้ลูกคนอื่นกิน ก็เหมือนกับเรานะคะ เอาเลือดในอกของเรานะคะ ไปให้ลูกของคนอื่นกิน เหมือนจะดีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเลือดนั้นนะคะเนาะประกอบไปด้วยอะไรบ้างเอ่ย สารเจือปนใดเอ่ยเราไม่มีทางรู้นะคะสะอาดเพียงพอไหมไม่มีทางรู้ เชื้อใดเอ่ยที่อาจจะส่งผ่านทางน้ำนมมีไหมอันนี้ก็ไม่ทราบได้ ดังนั้นอย่าเสี่ยงนะคะให้ลูกของเราค่ะไปกินนมของคุณแม่คนอื่น และอย่าเสี่ยงนะคะเนาะเอานมของตัวเองนะคะไปให้ลูกคนอื่นกิน ถ้านมแม่นั้นนะคะไม่ได้ผ่านกระบวนการพาสเจอไรส์นะคะจากธนาคารนมแม่อย่าเอานมนี้นะคะเนาะให้ลูกของเรากิน หรือเอานมนี้ไปให้ลูกของคนอื่นกินเด็ดขาดค่ะว่าเชื้อโรคที่สุ่มเสี่ยงจะได้รับสิ่งที่เจือปนนะคะหรือความที่อาจจะไม่สะอาดมากพอที่ลูกเราอาจจะได้รับนะคะมันไม่คุ้มกันเลย ดังนั้นขอเตือนรอบที่100ล้าน8นะคะนั่นก็คือนมแม่ของคุณแม่คนไหนก็ควรให้ลูกของคนคนนั้นกิน อย่าให้ลูกของตัวเองไปกินนมของคนอื่น แล้วอย่าเอานมของตัวเองนะคะไปให้กับลูกคนอื่นกินนะคะเพราะว่าอาจจะสุ่มเสี่ยงมากมายเตือนแล้วนะ ด้วยรักและปรารถนาดี หากอยากให้เขาได้กินนมแม่ของเขา ถ้าคุณแม่คนนั้นนมน้อยจริงๆ จูงมือนะคะเนาะไปหาคลินิกนมแม่ หรือจะมาหาแม่โบที่คลินิกของแม่โบก็ได้ ยินดีและเต็มใจอย่างมากที่จะช่วยเหลือให้คุณแม่ทุกคนนะคะ มีน้ำนมนะคะ ให้กับลูกของตัวเองกินค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดี แม่โบพยาบาลนมแม่ค่ะ